กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผมอาจารย์ มื้อนี้ก็จะเป็นคอนแรกนะครับผม มากับจารย์เตี้ยนะครับผม จารย์เตี้ยก็เอาเจ้าสเตตัสมานะครับผมส่วนผมก็มากับเจ้า เอฟ สิบหก นะครับ จะมาเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ทุกท่านเฮาได้รับชมนำกันนะครับผม ก็จะเปิดแบงค์แหละครับผม เพื่อมีอาจารย์ท่านใด ที่เพิ่นชื่นชอบลีลาการเล่นของเจ้า เอฟ สิบหก นะครับ ก็จังโทรกิงก้างกันแล้วแก็บกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นคืนมันหมันนะครับ เฮาก็มีแบงค์ให้เรานะครับผม ก็สนใจก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม เอาสิบ่ได้เว้าหลายอย่าห่างนะครับผม เฮาจะไปใส่นกก่อนนะครับมันจะคำก่อนนะครับ เอาจากหลักสองหลักกับพ่อมานี่ สั้นๆห้วนๆไปเลยนะครับผมไปชมกันเลยครับ ครับผม หลักแรกเฮาใส่เจ้า เอฟ สิบหก วันนี้นะครับผม ส่วนเจ้าสเตตัสของจันเตี่ยอยู่ฟังทับผลนะครับผม เอาละครับ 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 เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันนะครับผม ว่าจะมานบ่มันนี่ สำหรับเจ้า เอฟ สิบหก หรือว่าเจ้าสเตตัสจะ กดแต้มก็มารอลุ้นกันนะครับผม เอฟ สิบหก จัดให้มันทีร้อยนะครับผม เจอขึ้นหมานสายเซิงนะครับผมชุดนี้เก้าลักนะครับผมเบิ้งครับเต็มคอทั้งสองขางนะครับ เบิ้งเบิ้งพี่ เต็มคอทั้งสองขางเลยนะครับผม ขึ้นมันสายเซิงจัดให้นะครับผม โอ้มาเร็วเข้มเร็วนะครับผม พ้นนะครับจะ เอฟ สิบหก พ้นขึ้นมาเดียวล่วงล่วงมาแต่ทั้งต้นนี้นะครับนี่ กกไผ่ทอนนี่นะครับ พ้นขึ้นบาทเดียวล่วงเลยนะครับ จัดให้เต็มข้อนะครับผม เดี๋ยวขออยากเก็บนกนะครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกันอีก ไม้ต่อไปนะครับผม เอาวะ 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 เอาหรือเปล่า เอาวะ เอาเดี๋ยวขออยากเก็บนกนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไม้ต่อไปครับ ขึ้นมันสายเซิงจัดให้เต็มข้อทั้งสองข้าง แก้ว
จับไป
ครับผม เดินทางมาหอดไม้ที่สองนะครับผม มีเสียงนกขันอยู่นะครับ แต่บ่รู้ว่ามันจะมา ลบล่าขาฟันหรือบ่นะครับ จานเตี่ยเล็งใส่แล้วผมได้ยินเสียงนกขัน ดาคิดอุ้มอุ้ยอุ้มอวยไปเลย ใส่ใส่ ใส่กระเทะบ่ เอฟ สิบหก ขึ้นขนาดเลยสวงนี่ พร้อมบวก เอฟ สิบหก ว่ะ เดี๋ยวหาหม่องใส่นกก่อนนะครับผมอาจารย์ จะใช้คำเดินที่เขาเลี้ยงงัวนี่แหละครับ เป็นแปลนนี่ เดี๋ยวจังมารอหลุนกันนะครับผม มือนาจะได้แค่สองหลักแหละครับผมคำแล้วนะครับ เขาออกมาตอนแรกนะครับ คำแล้ว อาจารย์เตี่ยเลิกโรงเรียนเขาก็จังมาสำหรับลักเมื่อกี้นี่โอ้ย บ่ถึงสิบนาทีนะครับ หลวงเลยนะครับ นกต่อ คันขึ้น บินมาหาเลย แป๊บเดียวก็ล่วงเลยนะครับ โอเคแล้วครับผมพี่น้องอาจารย์เดี๋ยวมารอลุ้นครับผม ลักที่สอง ลักนี้จบแล้วเราก็จะกลับเลยนะครับ เอานี่นะครับ สำหรับ เอฟ สิบหก นี่เราก็เปิดแบงค์ให้กันนะครับผม ไปสนใจ ในลีลาการเล่นของเจ้า เอฟ สิบหก ก็ โทรมาได้นะครับผม มาเว้าจ้าจ้าจีจอยกัน ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับผมเจ้า เอฟ สิบหก โอเคครับเดี๋ยวขอหยัดใส่นกแป๊บหนึ่งครับผม จะเอานี่นะครับนี่ เอฟ สิบหก ครับ ครับผมพี่น้องอาจารย์ ลักนี่บ่ลงนะครับผม มีนกเขามารวมอยู่นะครับ นี่นะครับ อยู่เทิงต้นสะแบงหน่อย เฮ็ดจังได๋ก็บ่ลงโพนใส่ก็บ่ลงคู่ใส่ก็บ่ลงเหียกใส่ก็บ่ลง งึดไหล ก็ คำนะครับผมเราจะเอาสองหลักก็พอนะครับ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ สองหลักสองหลักได้แต้มหนึ่งนะครับ เกือบได้สองแล้วหัน เป็นตะลงขนาดเที่ยงครับบ่ลงจักเทื่อ เที่ยงแล้วเที่ยงอีก ก็บ่ลง มันคำน้ำนะครับ เดี๋ยวยามมื้อเช้าจะมาแก้มือกันใหม่ มันเป็นหยังคือหยาบคือมึนแท้นกตัวนี้ เสียงน้อยๆก็กอกดอกตัวหักเที่ยงดีอยู่ตัวบ่ลงนะครับ อาจารย์เตี้ยอาจารย์เตี้ยกำลังเก็บเจ้าสเตตัสนะครับ ก็ฝากไว้นำแน่นะครับผมพี่น้องอาจารย์ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับนกฝึกหรือจะเป็นนกตอนะครับผม แบ่งทุกโตนะครับผม เจ้า เอฟ สิบหก นี่ก็แบ่งนะครับผม กระโทษเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นคลื่นมันหมันนะครับผมคลื่นหมันสายเซิงเขานะครับ ชุดสิบห้าลักนะครับ ถ้าหัวเดียวนี่สองร้อยสามสิบรวมส่งนะครับถ้าสองหัวจะเป็นสี่ร้อยรวมส่งนะครับผม เฮาบ่มีเก็บเงินปลายทางนะครับต้องมีแต่ระบบโอนก่อนนะครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะขอลาพี่ลาน้องไปละครับผม ก็จะทิมท้ายกันไปด้วยคลิปการล่าเฉลยของเจ้า เอฟ สิบหก ละครับผม ให้พี่น้องอาจารย์เฮาได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อ สนใจสไตล์การเล่นเพื่อมีผู้มักสไตล์การเล่นของเจ้า เอฟ สิบหก นะครับผมกระโทกกิ่งกลางกันแล้วแก็บกันเขามาได้นะครับผม ครับผมพี่น้องอาจารย์ คำมืดจืดตานะครับผมเฮาก็จะโง่โค้งนอกกันแล้วเป็นเตาเมื่อนะครับผม ก็ ไปชมคลิปของเจ้า เอฟ สิบหก กันได้เลยนะครับผม สำหรับตัวกับผมเองก็จะขอลาพี่และน้องไปณโอกาสนี้นะครับผมก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปชมคลิปการล่าเฉลยของเจ้า เอฟ สิบหก กันเลยครับ อืม อืม เดี๋ยวจริง เรียบร้อยครับ มันหมานหลักแหลกแหกหมาน
ผู้หลวงลงมาเลย
โพนหลวงครับ